กรรมของเอ่อของลิงแบบเนี้ยนะครับจะต้องไปคลุกคลีกับมันใช่ไหมฮะนะเพราะฉะนั้นงานวิจัยบางตัวที่ไปคลุกคลีกับพวกนี้นะครับมันจะต้องไปสังเกตในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆว่ามันมีพฤติกรรมของมันอย่างไรนะครับนะฮะพฤติกรรมที่มันแสดงออกบ่อยๆนะครับมันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นการวัดถึง ทัศนคติของผู้วิจัยทัศนคติของผู้ตอบทัศนคติของอะไรหลายๆอย่างนะครับได้เหมือนกัน นะครับนะฮะ ทีนี้ ต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเรียนรู้นะครับ concept ต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็เลยทำเป็นตารางอันนี้สองอันออกมานะครับก็คือแยกแยะระหว่าง ความเห็น ความคิดเห็นกับทัศนคติ นะครับ opinion กับ attitude ออกมานะครับความคิดเห็นเป็นยังไงฮะ ความคิดเห็นคือสามารถสังเกตเห็นได้ นะครับสังเกตเห็นได้โดยมีระดับของความรุนแรงนะครับนะฮะการรับรู้นะครับการตัดสินใจอย่างมีสติหรืออย่างรู้ตัวนะครับก็คือความคิดเห็นบางคนแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปบางคนตอบออกมาโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวก็มีเหมือนกันนะครับนะฮะแต่ว่ามันออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจอะว่ามันนะฮะมันชอบมันไม่ชอบมันแสดงนะฮะมันมันมันแสดงตรงนี้ออกมานะครับอย่างเห็นได้ชัดเจนมากนะครับเฉพาะสถานการณ์ภายใต้สภาพแวดล้อมนะครับนะแล้วมันก็มีพฤติกรรมเฉพาะด้วยนะครับในเรื่องของความคิดเห็นตรงนี้ส่วนทัศนคติ ทัศนคติแนวโน้ม มันคือแนวโน้มหรือความโน้มเอียงทางด้านจิตใจ ว่ามันจะต้องเลือกข้างใช่ไหมฮะข้างใดข้างหนึ่ง ใช่ไหมฮะ เนาะมันคือทัศนคติอะนะ อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถสังเกตได้โดยตรง นะครับนะมันไม่สามารถสังเกตได้โดยตรงแต่มันจะต้องทำเป็นตัวชี้วัดออกมาเพื่อให้รู้ว่าทัศนคติของแต่ละคนเนี่ยคิดอย่างไร นะครับนะผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆจะเห็นนะฮะตัวอย่างของการทำประชามติการแสดงความคิดเห็นในการลงมติ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับอย่างที่สามก็คือว่าความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ ทัศนคติมันเป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่มันอยู่ในณขณะนั้นเนี่ยไปเจอสถานการณ์อย่างนี้มาเนี่ยนะฮะโอ้โหนะมันเกิดความฮึกเหิมมันเกิดแรงบันดาลใจมันเกิดนะพฤติกรรมอะไรต่างๆณขณะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นทัศนคติขึ้นมาและทัศนคติอันนั้นมันสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าการก่อตัวของทัศนคติ มันคืออะไรนะฮะ ทั่วไป หรือว่าครอบคลุมกว้างๆทัศนคติมันก็คือความคิดทั่วๆไปนะครับมันเป็นการครอบคลุมอย่างกว้างๆไม่ได้ ซึ้ง นะครับนะฮะนะแต่ในอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทัศนคติเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ยากนะครับแต่ความคิดเห็นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับแล้วแต่สภาพแวดล้อมที่เราไปประสบพบเจอมาสรุปแล้วเนี่ยสองส่วนเนี่ยนะครับมันจะคล้ายคลึงกันนะครับแต่นักศึกษาก็ต้องทำความเข้าใจกับมันทีละตัวทีละตัวเพื่อให้แยกแยะให้เห็นถึงข้อแตกต่างของมันนะครับถ้าเราแยกแยะเห็นถึงข้อแตกต่างของมันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายนะครับว่าอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไร นะครับแล้วมันจะทำให้เราได้รู้ลึกรู้ซึ้งนะครับนะฮะ แล้วก็เนาะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย คนเยอะแยะมากมายเลยก่อตัวเป็น เป็นรูปคน ใช่ไหมฮะ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไง นะ มันหมายความว่ายังไง เหมือนรูปที่เราได้ดูตอนต้นไหม ความคิดเห็นของคนหลายๆคน ทัศนคติของคนหลายๆคนนะครับมติชนอ่าเราเจอคำนี้มติชนมติชนคืออะไร อย่าบอกนะว่าคือหนังสือพิมพ์ นะครับนะ มติชนคือความคิดเห็นของบุคคลของปัจเจกบุคคลนะครับนะถ้ามันหลายๆปัจเจกบุคคลล่ะ มันสามารถทำให้เกิดการขับเคลื่อน ไปได้ใช่ไหม นะมันมีอยู่ concept หนึ่งของท่านเอ่อคึกฤทธิ์ปราโมชดีมากเลยนะเดี๋ยวจะมาว่ากันนะครับแต่ณที่นี้เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่คนหลายๆคนได้แสดงความรู้สึกนึกคิดแสดงความคิดเห็นออกมานะครับแล้วเกิดกระบวนการที่ผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนทำให้สังคมมันสามารถเดินไปได้ทำให้ประเทศมันเดินไปได้ทำให้เกิดสิ่งที่มันดีงามขึ้นในสังคมนะครับนะฮะ บางครั้งเนี่ยแค่คนคนเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ตรงนี้มันขับเคลื่อนไปได้มันจำเป็นที่จะต้องอาศัยคนหลายๆคนในการผลักดันในการตัดสินใจในการแสดงความคิดเห็นนะครับบางครั้งคนคนเดียวอาจจะตัดสินใจผิด แต่ถ้าหลายๆคนช่วยกันกลั่นกรอง ใช่ไหมฮะช่วยกันคิดช่วยกันพินิจช่วยกันพิจารณา นะฮะไอ้ความผิดทั้งหลาย นะฮะความผิดทั้งหลายทั้งแหล่นั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ร่วมกันพิจารณานะครับร่วมกันนะครับทำให้ เกิดการผลักดันแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกทำให้กระบวนการต่างๆมันสามารถไปของมันได้ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเปรียบเทียบกับ ตัวนี้นะครับนะฮะว่าไอ้หลายๆคนหลายๆมติหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมารวมกันเนี่ยมันทำให้กระบวนการต่างๆมันสามารถเดินไปได้ นะครับนะฮะเนาะแล้วก็ เห็นไหมฮะนะบางคนก็นะครับเป็นรากฐานนะครับนะบางคนก็กำลังจะเดินไปอีกขาหนึ่งมันก็ไม่ยอมเดินแบบนี้นะครับบางทีมันก็คัดค้านระหว่างสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกนะครับคนหลายๆคนอาจจะไปคัดค้านในสิ่งที่มันผิดที่มันเกิดขึ้นในสังคมก็ได้นะครับอย่างเช่น การคัดค้านในเรื่องของการคอร์รัปชันในปัจจุบัน ถ้าเราปล่อยให้เกิดการคอร์รัปชันในทุกวงการโดยที่มันไม่เกิดการคัดค้าน ทักท้วงจากคนหลายๆคน นะครับแล้วมันจะปฏิรูปได้อย่างไรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้คำคัดค้านของคนหลายๆคนเนี่ยแหละนะครับมันคือกระบวนการที่ทำให้สังคมมันเดินไปได้อย่างถูกต้อง นะครับไม่มีผิดนะครับนะฮะ อ่าอันนี้เจออันนี้อีกนะครับ คนกำลังถือไฟมาเลย แสดงว่าอะไร แสดงว่าสังคมเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มันกำลังที่จะ หายนะใช่ไหม อะไรนะฮะ การต่อต้านใช่ไหมฮะการต่อต้านใช่ไหมฮะนะเห็นไหมครับอันนี้อาจจะเป็นครูอันนี้อาจจะเป็นนักธุรกิจนะครับอันนี้อาจจะเป็นเอกชนนะครับอาจจะเป็นอันนี้เด็กก็มาเห็นไหมฮะนะเด็กก็มาเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า บางครั้งเนี่ยนะครับ การที่คนเราหลายๆคนออกไป นะครับออกไปคัดค้านออกไปประท้วงนะครับนะฮะในการกระทำบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องถือว่าเป็นหน้าที่ ใช่ไหมถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราใช่ไหมที่จะต้องไปคัดค้านจะต้องทำให้สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกนะครับไม่ทำให้ประเทศชาติล่มจมไม่ทำให้สังคมมันผิดเพี้ยนไปนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเกิดฉันทามติเกิดกระบวนการเกิดมติมหาชนขึ้นนะครับที่จะต้องไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะทำให้สังคมมันไปได้อยู่ได้อยู่รอดได้แบบนี้นะครับนะแล้วชนชั้นแบบนี้มันไม่ได้เลือกนะครับว่าจะต้องเป็นนะครับว่าจะเป็นเป็นเพศหญิงเพศชายเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับแต่สิทธิทุกคนเท่าเทียมกันมีสิทธิที่จะไปกระทำการแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับถ้ารัฐบาลเป็นทรราชต่อแผ่นดิน ประชาชนทุกคนจะเป็นใหญ่ นั่นคือสามารถจะไปเรียกร้องกับรัฐบาลให้ นะให้ อยู่หรือไปก็ได้ใช่ไหมฮะเนาะนะฮะเหมือนกัน นะครับเนาะ อันนี้ของรัสเซลนะครับที่ได้เขียนเอาไว้นะครับนะฮะว่ามันเป็นความคิดเห็นนะครับที่ต้องการมันเป็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ นะครับที่คนในสังคมต้องการอย่างไรนะครับเมื่อบทบาทนะครับมันนำไปสู่ฉันทามติมันนำไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าแบบนี้นะครับ อ่า Public Opinion ใช่หรือไม่ อะไรนะ เอ่อ yes ใช่ไหมฮะใช่ใช่ไหมฮะใช่ เออนะครับ มีอยู่คำหนึ่งน่าสนใจมากเลย เขาถามว่า มติมหาชน เอาไปจัดทำเป็นนโยบายรัฐบาลได้ไหม
ได้ครับ
ได้เพราะอะไรถึงได้
เพราะว่ากลั่นกรองมาจากประชาชนแล้วว่าคิดเห็นอย่างนี้
กลั่นกรองมาจากประชาชนแล้ว
ครับ
แต่ถามก็คือว่าประชาชนทุกคนหรือเปล่า ไม่ อ้าวใช่ไหม ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมฮะนะแต่มติมหาชนคือต้อง
เสียง
คนทุกคน
เสียงใช้เสียง
ใช่ไหม ใช้เสียงส่วนมาก บางครั้ง การที่ ผู้ปกครองประเทศหรือว่าผู้บริหารประเทศใช้หลักของการ หยั่งเสียงใช้หลักของเสียงข้างมากถือเป็นมติมหาชนโดยที่มันมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาทักท้วงว่ามันไม่ใช่ เราไม่ได้คิดเห็นแบบนั้น คิดยังไง ต้องยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะต้องยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยทีนี้มติมหาชนอันเนี้ย เอ่อ ถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่ามันเป็นแค่ simple แค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง และมันไปแทนกับคนทั้งประเทศเนี่ย มันใช่มติมหาชนไหม เออไม่ใช่ใช่ไหมเออมันไม่ใช่แล้วการเลือกตั้งที่มันไปคนทุกคนไปเลือกตั้ง แล้วมันแทนออกมาว่าเออเนี่ยพรรคนู้นได้พรรคนี้ได้นี่คือมติมหาชนไหม ใช่ ใช่ใช่ไหมฮะเออใช่ แต่โพลล่ะ เออถ้าถามถึงโพลล่ะโพลใช่มติมหาชนไหมไม่ใช่อย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรโพลไม่ใช่มหาชนเพราะอะไร
เป็นการสุ่ม
เป็นการสุ่มตัวอย่าง เออเป็นการสุ่มตัวอย่างเนาะโพลเป็นการสุ่มตัวอย่างที่ไปแทนคน ทั้งหมดใช่ไหมแต่มันไม่ใช่มติของคนทั้งหมด เออ ใช่ไหมฮะงั้นแสดงว่าพวกเราเนี่ยพอเข้าใจกันแล้ว นะครับว่าสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรมันคือมติมหาชนอะไรมันคือโพลอะไรมันคือสิ่งที่ผู้คนมาทำการยอมรับตกลงกันนะครับนะครับ อ่า แนวคิดที่เกี่ยวกับ มติมหาชนเอ่อเรามาดูแนวคิดของเขาสิ นะครับ แนวคิดมันยังไงฮะ จริงๆแล้วแนวคิดของเอ่อมติมหาชนเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับนะฮะมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่งได้รับการยอมรับเนี่ยนะครับเอ่อในฐานะที่เป็นปรัชญาการเมืองนะครับเชิงเอ่ออิสรภาพนิยมนะครับเชิงอิสรภาพนิยมก็คือเป็นพวก liberal เสรีนิยมต่างๆนั่นเองนะครับในปลายศตวรรษที่สิบเจ็ดนี้เองนะครับแล้วก็ ในศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ยนะครับก็มีคนคิดอย่างเป็นกระบวนการขึ้นมานะครับนะได้แก่จอห์นล็อกนะครับได้แก่เอ่อเอ่อรุสโซ นะครับนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง